ขุนศึกเล็กปะทะกระทิงดุก่อนเปิดศึกกับวันชัยน้อยครับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับต้องผ่านด่านนี้ก่อนนั่นก็คือเควินมาร์ติเนสครับหรือว่าตอนนี้ใช้เป็นเควินวันของโอม MBK แต่ก่อนเนี่ยเควินก็ใช้เป็นเควินทีเด็ด99แล้วครับปัจจุบันเควินอายุ30 up แล้วนะครับแล้วก็มีจะต้องโลดแล่นในรายการ RWS ครับคือเควินเนี่ยถือว่าเป็นนักชกที่แข็งแกร่งครับเคยเจอกับพวกนาดากะมาเหมือนกันนั่นแหละเคยเจอนาดากะเคยเจอเพชรศิลาเคยเจอมหาสมุทรเคยเจอมานะศักดิ์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นนักชกที่ดุดันสู้ได้ดุดันนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยน่าจะจำได้นานและเควินเนี่ยต่อยตั้งแต่สมัยแบบโกลกเลยก็ว่าได้ครับเป็นนักชกอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามน่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันนะไฟสำคัญสำคัญนะครับก็เจอกับพวกวัชรพลแสงมรกตนี่แหละที่ผ่านมาอันนี้คือล่าสุดเลยของเควินที่เขาใช้สีเสื้อเป็นเควินวันของโอม MBK นะครับก็กดน็อกมาชนะน็อกวัชรพลนะครับไฟที่แบบดีๆอีกไฟหนึ่งเลยก็น่าจะเป็นไฟที่เขาชนะน็อกเหนือศิลาปกป้องเกรียงไกรอันนี้คือผมเล่าเฉพาะไฟท์ที่หลายคนพอจะจำได้แล้วก็หาภาพมาให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นเลยอะย้อนกลับไปครับนานเลยครับน่าจะประมาณสัก 5 6 7 ปีที่แล้วเควินก็ต่อยเหมือนกันนะครับเควินเนี่ยก็มาต่อยกับทางพวกซับมานีเอนนี่มวยไทยก็มีรายการอยู่พอสมควรวันนี้ก็ถือว่าเป็นไฟท์วอร์มแล้วกันนะครับสำหรับทางนักสู้จากกระนวนครับแฝดกระนวนครับต้องวอร์มกับคนนี้ก่อนเพื่อที่จะไปสู้อีกนะครับในไฟท์ที่เป็น big fight ครับเป็นไฟท์วอร์มครับขุนศึกเล็กเจอเควินมาร์ติเนสเสาร์ที่16พฤศจิกายนนี้ครับก็รอลุ้นรอติดตามเลยครับก็ดีกรีไม่ธรรมดาครับสำหรับทางเควินมาร์ติเนสหรือว่าเควินวันของโอม MBK นักชกวัย30 ปีสูง167จากสเปนเป็นมวยขวามวยบู๊อยู่แล้วครับก็ซ้อมอยู่กับทีเด็ด99นะครับแล้วก็จริงๆจะบอกว่าอยู่กับทีเด็ด99มาตลอดเลยก็ว่าได้ถ้าเขามาไทยนะเขาก็จะมาซ้อมอยู่ทีเด็ด99ครับในขณะที่ขุนศึกเล็กก็เพิ่งกลับมาได้ครับไปแพ้มาที่ญี่ปุ่นเนาะ และหลังจากนั้นก็เนื้อหอมเลยโอ้ขุนศึกเล็กแพ้อยากจะเจอด้วยอยากจะเจอด้วยแต่ล่าสุดขุนศึกเล็กก็ไปล้างแค้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับเขาก็ชนะริวกิมัตสึดะมาได้นะครับก็เป็นการอัปเดต Khaomuay คู่มวยครับเป็นการเปิดไฟนี้แฟนมวยว่ายังไงครับเควินมาร์ติเนสเคยดูไหมถ้าไม่เคยดูก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับในขณะที่ขุนศึกเล็กถ้าแพ้ในซวยแน่ๆครับยังไงก็เป็นไฟเหมือนจัดมาให้วอร์มก่อนเท่านั้นเองครับ